ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนยังไง
ครับสำหรับรายที่ 42 ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราได้ตามผู้สัมผัส ทั้งหมด 312 รายเนี่ยเป็นผลลบ 295 ราย นะครับ โดยในกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง 90 รายเนี่ย เราติดตามมา ตรวจได้ 88 ราย แล้วก็เป็นผลลบนะครับ แล้วก็ใน มีอยู่ 7 รายที่เราตรวจ หาเชื้อ เร็วในช่วงวันแรกกับวันที่ 1 ซึ่งจำเป็นที่จะต้องตรวจซ้ำในวันที่ 5 วันที่ 6 นะครับ ซึ่งเราได้นำ 7 รายนี้ตรวจผลแลบในวันที่ 5 วันที่ 6 แล้วก็ยังไม่พบเชื้อนะครับ ก็มีความ สบายใจขึ้นค่อนข้างมากสำหรับในรายที่ 42 นะครับ
รายที่พบใหม่2รายที่44
ในวันนี้นะครับเราได้รายงานไปที่กรมควบคุมโรคนะครับ ว่าเชียงใหม่เราพบรายที่ 43 44 นะครับ ซึ่งก่อนจะไปถึงรายที่ 43 44 เนี่ย ต้อง ขออนุญาตที่จะเชื่อมโยงกับเคสที่พะเยา นะครับ เพราะว่า จะได้เข้าใจทั้งหมดและอาจจะเกี่ยวข้องกับ ข้อปฏิบัติตัวของคนที่อยู่เชียงใหม่ด้วยนะครับ ในวันที่ 30 นะครับ ในวันที่ 30 เนี่ย เราได้รับรายงานว่ามีผู้ เดินทางเข้ามาตรวจหาเชื้อนะครับ ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ และผลก็ พบว่าติดเชื้อในกลางดึกของวันที่ 30 เนี่ยเราได้รับรายงานนะครับ ก็รายนี้นะครับ รายนี้ปัจจุบันอยู่ที่พะเยาเนี่ยก็เป็นรายที่ เดินทางเข้ามาจากประเทศเมียนมาทางพรมแดนธรรมชาติเช่นเดียวกัน มาเมื่อวันที่ 29 นะครับ แล้วก็ในวันที่ 29 นั้นก็มีกิจกรรมหลายที่ที่ ทั้งที่แม่สายที่เชียงรายนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าได้ไปเที่ยวงานสิงห์ปาร์ค กับเพื่อนๆใน วันที่ 29 นะครับ แล้วหลังจากนั้น ในวันที่ 30 เนี่ย ก็มีความคิดว่าอยากจะตรวจ ว่าตัวเองเนี่ย มีเป็นโควิดไหมนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำว่าให้เข้ามาตรวจที่เชียงใหม่ นะครับ แล้วก็เลยเดินทางเข้ามาตรวจที่เชียงใหม่ด้วยรถส่วนตัว นะครับ มาตรวจ ช่วงประมาณสัก 5-6 โมง ถึงนี่เย็น 5-6 โมงนะครับ ตรวจเสร็จก็ ได้เดินทางกลับไปที่พะเยา นะครับทีนี้พอผล เราได้รับรายงานการตรวจปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องลงไปที่โรงพยาบาล ที่ได้รับการตรวจนะครับว่า มีผู้สัมผัสอย่างไรเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ได้ติดตามเส้นทางการเดินทางของเขาถึงแม้จะเป็นช่วงสั้นๆ ที่เชียงใหม่ก็ต้องเก็บหมดนะครับโดยใช้ ทั้งความร่วมมือของเจ้าที่ตำรวจแล้วก็กล้องวงจรปิดนะครับ ในการ ตรวจนะครับในการสืบสวนสอบสวนโรคเนี่ยของ ใน ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แล้วก็เราได้ข้อมูลว่าผู้ที่ใกล้ชิดนะครับกับ รายที่พะเยาเนี่ยนะครับ เป็นผู้ สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย4ราย นะครับแล้วก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำเนี่ยอยู่7ราย นะครับ และใน2รายที่สัมผัสเสี่ยง2จาก4รายที่สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยก็เป็นรายที่43กับ44นะครับ43 44ทีนี้พอเรา ทราบว่ารายที่43 44เนี่ย พบเชื้อโควิด-19 เราก็ต้องลงสอบสวนเจาะไปในแต่ละคนอีกว่าไทม์ไลน์ท่านเดินทางกันมาอย่างไง นะครับ ก็พบว่ารายที่43 44เนี่ย ก็เป็นกลุ่มที่เดินทางเข้ามา จากประเทศเมียนมาโดยพรมแดนธรรมชาติเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับ เดินทางเข้ามาวันที่27นะครับแล้วก็นอนพักที่แม่สาย นะครับวันที่28ก็พักอยู่ที่แม่สายนะครับ แล้วก็ วันที่29เนี่ยก็เดินทางเข้ามา ที่เชียงรายนะครับ30เนี่ยเข้ามาที่เชียงใหม่ มาที่บ้านพักมาถึงก่อนรายที่พะเยาสัก ชั่วโมง นะครับเพราะนั้นรายที่พะเยาเนี่ย ก็ พอมาถึงปุ๊บก็ได้มาพบกับ รายที่เข้ามาถึงก่อนนะครับที่เข้ามาถึงก่อนแล้วก็เลยทำให้กลายเป็นผู้เสี่ยงสูงของ รายที่ตรวจพบเชื้อที่พะเยา นะครับ เพราะนั้นก็ เป็นในลักษณะนี้นะครับเราก็เลยได้ ไทม์ไลน์ของการติดเชื้อที่เชื่อมโยงกับที่พะเยา นะครับ หลังจากนั้นรายที่43 44เนี่ยเราก็ตามว่ามีผู้สัมผัสเขากี่คน นะครับ ก็เขาก็มาในช่วงไล่เลี่ยกันแล้วก็ในวันที่1เนี่ย ใน วันที่1เนี่ยเราก็ พบว่าเขามีความเสี่ยงสูงนะครับหลังจากที่เราได้ ตรวจหาเชื้อเขาแล้วก็ให้เขาเข้าในที่ ควอรันทีน ที่ทางราชการกำหนด นะครับ เพราะนั้น ในรายที่ 43 44 เนี่ยเขามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ 3 รายนะครับเป็นน้องของเขานะครับ2 คน แล้วก็มีน้องของอีกคนก็1 คน มีแม่บ้าน1 คนนะครับมีแม่บ้าน2 คน ก็คือรวมกลุ่มนี้ไปด้วยกัน 43 44 นี้อยู่ด้วยกันนะครับอยู่ ใกล้เคียงกัน ก็มีผู้สัมผัสในเคสที่ 43 44 เนี่ยเสี่ยงสูง 3 ราย เสี่ยงต่ำเนี่ย2 ราย เก็บตัวอย่างหมดแล้ว นะครับรอผล น่าจะคืนนี้ นะครับก็น่าจะทราบว่า อีกรอบหนึ่งที่ใกล้ๆกับ 43 44 เนี่ย จะยังปลอดภัยอยู่ไหมนะครับแต่ทั้งหมดนี้ส่งเข้าใน 43 44 นี้เข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือนี้เข้าในสถานที่กำหนด นะครับ
ครับ อาการของ 43 กับ 44 นี้เห็นบอกว่าไม่ได้ค่อยแสดงอาการนะ
ครับก็ตอนนี้มีอยู่ที่นครพิงค์3 รายนะครับ
ครับครับ
ก็จะถือโอกาสนี้ ให้ท่านผู้อำนวยการนะครับได้แจ้งความคืบหน้าของอาการทั้ง3รายแล้วก็ เรื่องของ การรักษาต่างๆนะครับว่าเป็นอย่างไรครับเชิญครับ
ครับก็43 44เนี่ยถ้าเทียบกับรายที่ 42 ของเราเนี่ยก็ถือว่าไม่มีอาการอะไรนะครับ ของ42เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยเขามีอาการคล้ายเป็นหวัดเล็กๆน้อยนะฮะแล้วก็ได้รับยาไป แต่ว่า43 44เนี่ยเขาไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ ก็แค่ไปกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในห้องความดันลบเฉยๆนะครับ มีผลผิดปกติเล็กๆน้อยๆนะฮะในเรื่องของ สารเคมีในเลือดเขาบ้างนะครับก็มีการแก้ไขให้ไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารอะไรต่างๆนะฮะก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรครับประเมินระดับความเครียดก็ จะไม่เหมือนรายแรกนะครับ เพราะว่าอันนั้นเป็นพอเขาทราบจาก สื่อต่างๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีความเครียดสูง แล้วก็เคยมีความคิดที่จะทำร้ายตัวเองนะฮะแต่ว่า43 44เนี่ยเขา ไม่ได้ไปสัมผัสที่ไหนมากนักนะครับ ก็คือเข้ามาคืนเดียวแล้วเช้ามา ก็ตรวจทราบเลยก็เข้าโรงพยาบาลนะฮะก็ไม่ได้ไปไหนก็เรื่องของผลกระทบในวงกว้างเนี่ยอาจจะน้อยกว่ารายอื่นนะครับ ก็ทำให้การดูแลตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของการ กักตัวให้ครบระยะเวลาเท่านั้นเองครับ
ครับก็จะมีเพิ่มเติมก็คือว่า มีคนเชียงใหม่เนี่ย ก็ไปเที่ยวสิงห์ปาร์ค
อือฮึ
เยอะ
ครับ
นะครับแล้วจะยังไงต่อดี
อ่า
นะครับ ก็ ผู้ที่ไปเที่ยวสิงห์ปาร์ควันเดียวกันกับรายที่พะเยาเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 29 นะครับทีนี้ข้อแนะนำก็คือทำอย่างไรนะครับข้อแนะนำก็คือถือว่าผู้ที่ ไปสิงห์ปาร์คในพร้อมกับที่พะเยาเนี่ยถ้าไม่ใช่เพื่อนที่สนิทเนี่ยก็จะถือว่าเป็นความเสี่ยงต่ำนะครับเพราะความเสี่ยงสูงเนี่ยก็ยังใช้คำจำกัดความของกรมควบคุมโรคนะครับที่จะต้องอยู่ในระยะประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยนะครับกันเนี่ยก็15นาทีขึ้นไปนะครับก็ซึ่งในภาพรวมที่ไปเที่ยวกันที่เป็นสถานที่กว้างเนี่ยก็คิดว่าผู้ที่ไปที่สิงห์ปาร์คในช่วงดังกล่าวนี้จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ยังจะต้องมีการ ติดตามอาการของตนเองอย่างใกล้ชิดนะครับอย่างใกล้ชิดถ้าเกิดว่า ยังมีความต้องการที่จะตรวจหาเชื้อเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าตรวจแล้ว ไม่ใช่ว่าพ้นจะปลอดภัยนะครับตรวจแล้ว ไม่ได้บอกว่าปลอดภัยเพียงแต่บอกว่าวันนั้นยังไม่มีเชื้อวันนั้นยังไม่มีอาการนะครับเพราะนั้นการตรวจเนี่ย ที่เหมาะสมที่สุดถ้าจะตรวจครั้งเดียวเนี่ยก็จะเป็นประมาณวันที่
4 5
5วันที่5ที่6ของการสัมผัสนะครับก็จากวันที่29ก็น่าจะเป็นวันที่4วันที่5ประมาณนั้นนะครับประมาณวันที่4วันที่5ก็จะเป็นช่วงที่ถ้าจะตรวจนะครับแต่ตรวจแล้วต้องเข้าใจว่า ตรวจแล้วก็ต้องติดตามสังเกตอาการของตนเองอย่างใกล้ชิด14วันนะครับนับไปอีก14วัน นะฮะ ซึ่ง ส่วนว่าจะ ต้องให้หยุดงานไหมนะครับจริงๆการหยุดงาน ก็ คือโดยหลักนี้ก็คือโฮมควอรันทีนครับนะฮะก็การหยุดงานหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ในบริบทของหน่วยงานนั้นนะครับว่ามีความวิตกกังวลมากไหมนะครับหรือว่าจะให้ทำ ในส่วนที่ ไม่ได้สัมผัสพบกับผู้คนมากนักก็ย่อมได้หรือจะให้ทำเป็น work from home ก็ย่อมได้นะครับหรือถ้าคิดว่า ยังมีความกังวลเยอะจะให้หยุดงานแล้วสามารถที่จะไม่มีผลกระทบต่อที่ทำงานนะครับก็สามารถทำได้นะครับแต่โดยหลักก็ให้คล้ายๆกับว่าจำกัดความเคลื่อนไหวของตนเองสังเกตอาการไว้14วันนะครับแต่ก็เป็นความเสี่ยงต่ำนะครับเป็นความเสี่ยงต่ำ
ครับ หมอครับจนถึงขณะนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการ ควบคุมโรคเราเนี่ยถือว่ายังสามารถควบคุมได้อยู่ในวงจำกัดนะครับ แล้วก็อีกคำถามนึงก็คือว่าหลายคนกังวลว่าตอนนี้อากาศบ้านเราเนี่ยมันหนาวเนี่ยหลายคนกังวลว่าเชื้อมันจะแพร่กระจายเร็วไหมมันจะอยู่นานไหมอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ในเรื่องของการควบคุมโรคของเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้เราสามารถที่จะควบคุมโรคได้ใน วงจำกัดนะครับเราติดตามผู้สัมผัสได้เกือบทั้งหมด แล้วไทม์ไลน์ที่ ทั้งในที่พะเยาทั้งในที่ รายที่ 43 44 เนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ยุตินะครับเพราะว่าเรายังจะต้องตามว่า แต่ละมื้อที่กินอาหารเนี่ย กินที่ไหน นะครับกินอย่างไรสั่งแก๊ปหรือไม่เดินออกไปกินที่ไหนหรือเปล่าต้องตามละเอียดครับต้องตามละเอียดก็คงจะต้องตามต่อนะครับโดยเฉพาะ เหมือนกันกับผู้ป่วย แต่ละคนในช่วงแรกก็ สับสนจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับตอนหลังๆก็จะ เริ่มที่จะให้ความร่วมมือมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมีกล้องวงจรปิดเรายังมีสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่จะสามารถที่จะ ช่วยติดตามได้นะครับ
แล้วหน้าหนาวนี่หลายคนกังวลว่ามันกระจายเร็วไหมฮะ
หน้าหนาวถามท่านผอ.นะครับว่าตัวเชื้อกับ
คือจริงๆความเหมาะสมของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
อุณหภูมิมันยังไงนะครับท่าน
ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย มาตรการหลักๆมันไม่ได้อยู่ที่ เรื่องของอุณหภูมิหรือฤดูความชื้นอะไรต่างๆมันมีผลกับเชื้อทั้งหมดนะฮะแต่ในภาพรวมที่เราทำก็คือว่าถ้าคนไข้ไม่ได้ไป สัมผัสปนเปื้อนกับ สิ่งต่างๆซึ่งสิ่งที่เขาสัมผัสเนี่ยเหมือนรายที่ 42 เนี่ยนะครับเราก็ลงไปทำความสะอาดซึ่งถ้าใช้ แม้แต่แค่ผงซักฟอกธรรมดาเนี่ยมันก็ตายในระยะเวลาอันสั้นนะครับเพราะฉะนั้น ทุกสถานที่ที่ เราสอบสวนโรคได้ว่า เขาไปใช้บริการหรือไปสัมผัสเนี่ยเรามีการทำความสะอาดเนี่ยมันก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้นะครับเพราะผมคิดว่าประเด็นของสถานที่เองเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญแต่มันต้องไปบวกกับเวลาที่พอดีกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าการสอบสวนโรคเนี่ยเราค่อนข้างระมัดระวังนะครับเพราะว่า เวลาที่เรา บอกว่าเขาไปที่ไหนเวลาไหนเนี่ยมันกระทบกับคนค่อนข้างมากนะฮะต้องมีความชัดเจน ต้องใช้หลักฐานหลายๆอันประกอบกันไม่ใช่แค่ ลำพังเราซักจากประวัติจากตัวคนไข้เท่านั้นเพราะบางทีเขาอาจจะจำถูกจำผิดเงี้ยนะครับก็ ทำให้หลายครั้งอย่างตอนเนี้ยทีมงานเราเองก็ยังต้องตรวจกล้องวงจรปิดอยู่เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ต้องพิสูจน์กันก่อนครับ
ครับ
แล้วก็ความจะฝากพี่น้องนะครับว่าความกังวลของพี่น้องเชียงใหม่เนี่ยอยากจะให้แสดงผ่านออกมาด้วยการใส่หน้ากากนะครับสวมแมสไว้ตลอดเวลาแล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่ บันทึกลงในแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ เว้นระยะห่าง จะสังเกตว่า ในกลุ่มที่สัมผัสใกล้ชิดกับ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อจริงๆเองเนี่ย ก็ไม่ได้ติดเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังมีมาตรการป้องกันส่วนบุคคลที่ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับเว้นระยะห่างเนี่ยซึ่งผมว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ย จะต้องยกระดับ ที่เชียงใหม่เนี่ยให้สูงขึ้นมากๆให้สูงขึ้นมากๆแล้วก็ จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากโรคนี้ถึงแม้ว่าจะผ่านเข้ามามีคนที่เป็นโรคผ่านเข้ามาเราก็ไม่ได้รับผลกระทบนั้นนะครับอันนี้ก็ นำเรียนว่าการป้องกันส่วนบุคคลเนี่ยเรายังต้องเต็มที่นะครับโดยทั้งบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับซึ่งทางท่านผู้ว่าการจังหวัดช่วงนี้ก็จะออกตรวจนะครับมีทีมออกตรวจนะครับแล้วก็จะมีสุ่มที่จะตรวจหาเชื้อในผู้ที่ให้บริการด้วยนะครับก็ให้พี่น้องเชียงใหม่ว่าเราทำเต็มที่เพื่อท่านนะครับให้มีความมั่นใจในสิ่งที่เราดำเนินการไปนะครับ
ถ้าอย่างนี้แล้วคนเข้าออกอย่างเงี้ยค่ะจะต้องกักตัวไหมคะคนเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่แล้วกลับไปจะต้องกักตัวไหมเพราะว่าตอนนี้เขากังวลอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีครับอย่างข้อคำแนะนำก็คือตอนนี้ก็คือ เรายังไม่มีหลักฐานการติดเชื้อภายในจังหวัดยังเป็นเคสนำเข้านะครับแล้วก็ระดับ การวิถีชีวิตเนี่ยก็คงยังเป็นปกติแบบ New Normal นะครับอันนี้คือข้อแนะนำยังเป็นระดับนี้อยู่ครับ